สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบครับกับลำโพงนะครับ sp 02 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกับลำโพงนะครับหวังเชียซู S25 นะครับก็ในเรื่องนะครับของสเปคนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะมีสองดอกนะครับแต่ว่าตัวนี้นะจ๊ะก็จะมี4ดอกนะครับในเรื่องของราคานะครับก็จะมีความแตกต่างกัน2เท่านะครับไอ้ตัวนี้มัน200บาทนะครับตัวนี้จะ500บาทนะครับซึ่งตัวนี้เพื่อนพูดตรงๆนะครับก็จะเห็นรูปทรงอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงฟังก์ชันอย่างเงี้ยในแบบเขาเรียกอะไร เขาจะใช้ชื่ออื่นนะที่ไม่ใช่ SP 200นะไปใช้ชื่ออื่นแต่ว่าเฮ้ยคุณภาพเสียงมันพอๆกันนะครับเหมือนกับเขาเป็น OEM อ่ะแบบว่าอะไรอ่ะสินค้าอย่างเดียวกันนะครับแล้วก็แบบว่าผลิตนะครับเขาเรียกว่าอะไรถ้าเปลี่ยนแบรนด์เฉยๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนอย่างหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณนะครับสนใจลำโพงบลูทูธเนี่ยแบบราคาประมาณสักไม่เกิน300อ่ะแล้วก็แบบมันก็จะมีลำโพง2ดอกเงี้ยเสียงคุณภาพก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบอะไรก็เหมือนกับ OEM เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้ครับมันราคา500บาทก็จะให้ลองดูนะครับว่าเฮ้ยของที่มันราคาแตกต่างกัน2เท่านะครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยครับโดยเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ นี่เพื่อนเอาตัวนี้ก่อนนะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the drink from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่าเกลียดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออปอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรออาจออับ
Run like a
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะให้ลองตัวหนึ่งครับผมปึ๊บตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้แบบ4ดอกนะครับก็จะหาเจอได้ทั่วไปนะครับก็ราคาต่างกัน2เท่าครับ โอเคจะตั้งความดังไปที่เท่ากันนะครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนไม่ติดไม่ติด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงคนแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a
อ่ะเดี๋ยวจะมาลองเพลงนะครับกับเพลงสบายๆนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะกลับมาลองนะครับกับของตัวนี้นะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวพี่อันเชื่อมก่อนนะจ๊ะ จะตั้งไว้เพลงเดิมเท่ากับดังเท่าเดิมนะ
แด่ คนที่ฉัน เคยรัก แด่ คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างนะครับกับของลำโพงทั้ง2ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเสียงนะครับ ดังๆแน่นๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะมีความละเอียดกว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็นะครับเป็นตัวแทนนะครับของอะไร ตัวที่ไม่เกิน200-300 บาทอ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบคุณภาพประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ